สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนครับอยู่กับวิถีบ้านนาแห่งเหมือนเดิมเหมือนเก่าเนอะครับ วันนี้ผมก็เข้าสวนเก็บพริกเหมือนเดิมเนอะพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมได้ หมวกกันแดดมาครับหมวกกันแดดหรือว่าหมวกร่มกันแดดนะครับนี่ครับฮุบมาเป็นจี้นะครับบ่ใหญ่นะครับก็คือ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะกางให้พอนะครับคนที่ใส่เก็บพริกนะครับก็ใส่จี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ครับเย็นสบายครับ ใส่สบายสบายเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งทำงานในสวนสามารถใส่ได้ครับ วันนี้ก็ใส่มาเก็บพริกจี้นะครับครับเย็นสบายครับเดี๋ยวผมจะกางให้พอนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นจะไดนะครับ นี่ครับกางออกมาแล้วครับก็มีลักษณะเป็นจี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ามาพอตรงตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สายยางครับเขาเอาไว้ ซุบหัวนะครับแล้วก็มี เชือกในเส้นหนึ่งนะครับ นี่เอากล้องกลางนะครับเอากล้องกลางกันกันปิวนะครับเวลาลมมานะครับ แต่ผมใส่มาแล้วครับสายยางนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสายยางที่หัดหัวนี่นะครับบ่ปิวแน่นอนครับ เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรครับแต่ปกไหลหมดนะครับนี่ครับจากนี่มาหานี่นะครับห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับวางพอดีพอดีเลยนะครับก็มีหลายสีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องก็กดลิงก์สั่งซื้อได้นะครับจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายวิดีโอแล้วก็แปะลิงก์ไว้ที่ กองคอมเมนต์นะครับสั่งซื้อได้เลยนะเข้าไปพอราคานะครับเข้าไปพอราคาได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยก็มาแนะนำสินค้าครับสินค้าดีๆที่มาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะครับใส่เก็บพริกกันสบายๆเลยนะครับต้องใจลมใหญ่แล้วนะครับนี่ครับพอใส่จานนะครับนี่สีเดียวกันครับใส่เก็บพริกสบายครับใส่ในสวนบรรยากาศในสวนใส่ตกเบ็ดตกปลาได้นะครับใส่เก็บพริกจีก็ซ้ำเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะครับ ใส่หมวกจีกันกูคนเลยครับในสวนของเขานะครับเก็บพริกยาเย็นก่อน ยาเย็นสบายเย็นสบายนะครับนี่ครับเขาก็เอาสายนี่มาซุบหัวจีนะครับกุมตึง ไหล่หมดนะครับตึงตึงหลังตึงตะหน้าตึงก็เย็นสบายสบายครับ ลมนี่มานี่สอดเข้าหัวเลยครับถ้าเอาใส่หมวกทั่วไปนี่ครับ คนก็จะตำนะครับแต่นี่ สบายสบายเลยนะครับเนี่ยการในกลางแจ้งครับ ยังเก็บพริกจีนะครับเก็บผักเก็บพริก ไปตกเบ็ดตกปลาครับ ก็ใจหมวกตัวนี้ได้นะครับเปิ้นห้องว่าหมวกร่มกันแดดนะครับเวลาเขา บ่ใจแล้วเขาก็ฮุบไว้อย่างจ้องเนี่ยครับจ้องนะครับแต่นี่เปิ้นเป็นอันน้อยไปเลยครับแบ่งมาสำหรับใส่ใส่หัวซุปเหมือนหมวกเนี่ยครับ แต่เปิ้นจะมียางยืดยางยืดใส่หัวแล้วก็ทำให้ลมสอดเข้ามาครับสบายสบายนะครับลมสอดเข้ามาสบายสบายเย็นสบายครับก็มาแนะนำครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ใจกันนะครับบางคนอาจก็จะใจ กันแล้วก็มีนะครับ แต่นี่ก็บางคนว่าเอ๊ะจะซื้อที่ไหนดีก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไว้ที่คำอธิบายวิดีโอแล้วก็แปะลิงก์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์นะครับ คำอธิบายวิดีโอก็กดที่เพิ่มเติมกดเข้าไปครับก็จะป้าลิงก์แล้วกดลิงก์เข้าไปพอครับไปพอได้นะครับสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับรอจ่ายตังค์แล้วก็ รอมาครับของที่บ้านครับอยู่บ้านรอครับเดี๋ยวพนักงานก็จะมาส่งที่บ้านครับแต่สั่งกี่อันก็ได้นะครับมีหลายสีเข้าไปเรียกดูครับ นี่ก็มาแนะนำเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับได้สินค้าราคาประหยัดแล้วก็ ใจดีครับก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรด้วยกันเจ้าให้เจ้านาเจ้าสวนด้วยกัน พ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้จุกคนนะครับที่คอยที่ตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ